ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืม
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง
อย่ากดเยอะเดี๋ยวเนื้อยุ่ยเพราะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปค่ะเขาเป็นตัวแม่แห่งวงการนางงามคุณเขาเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองนะและยังชอบดูแลคนอื่นด้วยขณะเขาดูแลคนอื่นมากขนาดนี้เขายังสวยเหลือเกินเขาเป็นใครคะพี่พีเค
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับคุณบุ๋ม ปนัดดาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่ได้เจอพี่บุ๋มแบบสักพักเลยนะเห็นแต่ในทีวี
เอ้า เขาเลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้เขากำลังเห่อลูกมาก
ใช่
ใช
เอาจ่ริงๆ ช่วงคนที่มีแบบว่า baby ช่วงเนี้ยน้องประมาณ6 เดือนใช่ป่ะคะ
ค่ะ
คุณแม่นี่คือยมนะ
โทรมทุกคนจะโทรมกันหมดแต่เราไม่ยอมไง เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานตั้งแต่ 3 วันแรกหลังคลอด
อืม
สุดยอด
เราจะต้องอยู่เราจะต้องไปแล้วเราจะต้องสวยแล้วทีนี้ด้วยสภาพเนาะด้วยอากาศด้วยอายุด้วยสิ่งที่เราทำงานนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ
มันทำให้เราโทรมได้โดยที่เราเป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพออายุมากขึ้น สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้คือฝ้ากระจุดด่างดำ
เอา
จริง
นะคะ ที่เราก็เลยพยายามหาเอ๊ะอะไรที่มันจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดใช่ไหม
อืม
เราก็เลยนี่เลยค่ะ ไปร่วมกับ Dr.JiLL ดร.บุ๋มไปร่วมกับ Dr.JiLL
อืม
ร่วมกันทำตัวนี้ขึ้นมาค่ะ นี่คือ Dr.JiLL Advanced Anti Melasma Cream หรือเรียกง่ายๆว่าครีมทาฝ้าดร.บุ๋ม
อืม
นะซึ่งหลอดนี้เนี่ยนะคะ คือตอนนี้แค่เดือนออกตัวมาเดือนนิดๆเนี่ยเราขายได้แสนกว่าหลอดแล้วค่ะ
โอ้โ
โห
แสนกว่าหลอดแล้วค่ะ
ห
เพราะอะไร เพราะว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยนะคะ มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำซึ่งบุ๋มเองก็เคยเป็นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่เชื่อดูรูปได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอะลงพื้นที่
ค่ะ
อืม
นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบเวลาลงพื้นที่ต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่บุ๋มคนเดียว
ค่ะ
บุ๋มเจอผู้หญิงอายุ 50-60 เนี่ยเป็นฝ้าเราก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วอะไรที่จะแก้ปัญหาให้กับคนไทยส่วนใหญ่ได้ แต่ที่สำคัญนะคะคือบุ๋มอะมานั่งดูหน้าตัวเอง คือมันเป็นจุดเล็กๆๆๆทั่วโหนกแก้มใช่ไหมมันอาจจะไม่เป็นปื้นมากนะ แต่มันเล็กๆๆๆๆเราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยก็เห็นว่าบุ๋มใช้ แล้วก็บุ๋มบอกว่ามันเห็นผลได้จริง สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของบุ๋มเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ภายใน 14 วันคุณสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงได้เลย
จริงเหรอจากภาพที่เห็นเมื่อกี้เนี้ย่
เนี ยจากภาพเมื่อกี้
จนมาเป็นบุ๋มวันเนี้ย
จนมาเป็นบุ๋มวันนี้มันค่อยๆปรับเปลี่ยน มันค่อยๆปรับเปลี่ยน
ค่ะ
เพราะว่าอะไรข้อตกลงที่ผมทำกับ Dr.JiLL อะคือมี 3 ข้อด้วยกัน 1. ใช้แล้วต้องเห็นผล
อืม
ค่ะ
2. ไม่เอาแบบระคายเคืองนะคะ
อืม
3. ราคาต้องจับต้องได้
อืม
นี่คือสิ่งที่บอกมา ดังนั้นบุ๋มก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ รวมถึงทางฝั่ง Dr.JiLL ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมาตั้ง 9 ปีแล้วเนี่ย เราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยอยากให้คนไทยได้ใช้กัน เพราะว่ากว่าจะคิดค้นได้ 5 ปีเต็ม พูดเลยว่านี่คือ
อืม
5 ปีเต็มกว่าจะออกมาได้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ในตัวเนี้ยดียังไง สิ่งที่โดดเด่นมากเลยคือสารสกัดของเขาค่ะ สารสกัดตัวนี้ชื่อกาตูไลสปอตไลท์นะคะ ซึ่งเราใส่เต็มๆถึง 3% ด้วยกันค่ะ
อืม
มีงานวิจัยรองรับนะคะ แล้วก็มีใบรับรองว่าเป็นสารออร์แกนิกนะคะ ไม่ว่าจะทาง EcoCert หรือ NSF นะคะ การทำงานของเขาค่ะทำงานครบ 3 ขั้นตอนเต็มๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดปรับแล้วก็ป้องกัน ลดคืออะไร ลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ที่เป็นปัญหาบริเวณเฉพาะจุดให้แลดูจางลงได้นะคะมันจะลดตรงที่สิ่งที่เราปัญหาเก่าที่เราเคยเป็น
ค่ะ
จากนั้นจะช่วยปรับค่ะ ปรับปัญหาผิวของเรานะคะ ไอ้ที่ตรงนี้สว่าง ไอ้นี้ตรงนี้ดำ ไอ้นี้ตรงนี้เป็นปื้นหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้ดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น
อืม
จากนั้นเขาจะช่วยป้องกันด้วยค่ะ เพราะเรายังต้องอยู่กลางแสงแดดนะคะ จะช่วยป้องกันฝ้ากระจุดด่างดำไม่ให้เกิดซ้ำในบริเวณเดิม
อื ม
วิธีการทาไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นฝ้าหรือว่าเป็นปื้นบริเวณไหน
ค่ะ
คุณก็เอาไปลงบริเวณนั้นบางๆ
ไหนดูซิดูเนื้อครีมหน่อย
บางๆ เบาๆ แค่นี้เลยค่ะ เนื้อครีมบางมากคุณ
ค่ะ
ทาแล้วสามารถแต่งหน้าได้เลยค่ะ
เออ
ไม่ต้องกลัวว่าเหนียวเหนอะหนะเหมือนสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ
อุ้ย
ค่ะ
กลิ่นดีด้วยอะ
แบบ ใช่ค่ะ
แล้วหอมเนาะ
แล้วจางได้จากนั้นก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครเป็นจุดเล็กๆๆๆๆทั่วใบหน้าเหมือนบุ๋มเนี่ยนะคะ คุณก็ทามันทั่วใบหน้าเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือบุ๋มลองใช้มาตั้งแต่ยังไม่มีสลากอะคิดดูแล้วกันนะคะที่แบบยังไม่รู้ว่าโลโก้จะเป็นยังไงเราทำตรงเนี้ยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็พอประมาณ
ค่ะ
14 วันเนี่ย มันจะดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆ
เราเห็นผล 14แต่ว่าคนดูทางบ้าน
ค่ะ
อาจจะใช้เวลาคือบางคนที่อยู่ที่
อืม
28 วัน
อืม
ไม่ได้พูดเล่นด้วยนะคะ เราทำการทดลองมาแล้วด้วย
อืม
เรามีการทดสอบไปแล้วด้วยนะคะ
อืม
มาดูเคสผู้ใช้จริงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวหาว่าโม้นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะ ส่งมาทาง inbox นะคะ คุณยุ้ยอายุ 33 ปีนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ เธอต้องออกไปพบลูกค้าอยู่กลางแดดจนเป็นประจำ เลยมีรอยดำบางๆ ตรงเห็นโหนกแก้มไหมคะ ซึ่ง
อืม
ค่ะ
เป็นปัญหาส่วนใหญ่คน พอใช้ไป 14 วันคุณดูสิคะ จุดด่างดำดูจางลงผิวดูกระจ่างใสขึ้น
เออ
และผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ผู้ชายใช้ได้ไหม ควรจะใช้เพราะผู้ชายเป็นกันเยอะค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นตำรวจค่ะ ออกแดดทุกวันนะคะ จุดด่างดำเล็กๆ เป็นตรงจุดๆโหนกแก้ม ผู้ชายเป็นกันเยอะค่ะ เขาก็ใช้นะคะ 28 วันค่ะ ของผู้ชายคนนี้ ทีนี้คุณดูจุดด่างดำจางลงไหมคะ
อืม
จางลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่พอ ดิฉันก็ทำ research ทำวิจัยความพึงพอใจของคนกลุ่มใหญ่ด้วยนะคะ ทางจากห้องแลบเลยค่ะ พบว่า 96% เนี่ยสีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น และ 98% รู้สึกผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น ที่สำคัญไม่แพ้คุณมั่นใจได้เลยผ่านการทดสอบจาก
อืม
Green Leaf ให้แล้วนะคะ ว่าไม่ก่อเกิดการระคายเคืองต่อผิว และบุ๋มเองก็ใช้แล้วไม่ระคายเคืองผิว ใครที่ชินกับการที่แบบใช้แล้วต้องเห็นผลเร็วๆเร็วๆเร็วๆเนี่ยนะคะ แล้วใช้สเตียรอยด์มานาน คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับผิวสัก 28 วันค่ะ
อืม
แหมพูดขนาดนี้นะแฟนรายการของเรากำลังตื่นเต้นเลยขอโปรโมชั่นที่ดีที่สุดฉลอง
จริง
baby ก็ได้อะ
ฉลองให้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าออกตัวมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ แล้วบุ๋มก็พูดไปแล้วว่าราคาต้องจับต้องได้ถูกไหมราคาตกหลอดละ
ค่ะ
330 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โฮ
ยิงให้แล้วนะคะ 330 บาท เน้นสะใจไม่เอากำไรเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นโปรพิเศษจริง ๆ และจำนวนจำกัดค่ะ เตรียมโทรศัพท์คุณไว้ได้เลยนะคะ บุ๋มเอามาฝากค่ะ เขาทำราคาได้ดีมากๆ ไม่อยากให้พลาด แต่แค่วันนี้วันเดียวปกติ 1 หลอดเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้คุณจะได้ไปใน 2 หลอดเลยนะคะ ในราคาพิเศษเพียงแค่ 990 บาทค่ะแต่พิเศษสำหรับคุยแซบโชว์บุ๋มให้อย่างนี้เลย
ค่ะ
อีก 1 หลอด 3 หลอดเต็มๆ จากราคา 4,470 บาทเหลือเพียง 990 บาท
โอ้โห
คุณฟังไม่ผิดค่ะ 1 หลอดเนี่ยใช้ได้นานถ้าทาเฉพาะจุดเนี่ยประมาณ
โอ้โฮ
2 เดือนกันได้เลยนะ ถ้าได้ดูแลผิวเนี่ยก็คือ 5.50 บาทต่อวันเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ ดังนั้นรีบกดไลน์สอบถามได้โดยด่วนเลยค่ะ ที่ Line @dr45 หรือด็อกเตอร์เนี่ยนะคะ @dr45 หรือ 02 114 6444 02 114 6444 นะคะ หรือสแกน QR code ทั่วประเทศนะคะ คือเอางี้ทำไมถึงใช้คำว่าทั่วประเทศ เรามีตัวแทนจำหน่าย เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ
โอ้จะบอกว่าถ้าชื่อของ
อื้อฮือเลิศ
Dr.JiLL เนี่ย คนดูของเรามั่นใจอยู่แล้ว
ใช
แ
ใช่
่
ต่ตัวเนี้ยยิ่งฟังผมพูด ยิ่งน่าลองมาก ๆ แล้วในมือ 3 หลอดก็ตกอย่างที่บอกว่าหลอดละ 330 บาท
30 เท่านั้น
ก็ 3 หลอดที่คือ
อืม
990บาท
คือเอางี้คุณไป search หาดูได้เลยนะ ถ้าเกิดเป็นของที่มีคุณภาพจากแบรนด์ดังอย่างเงี้ยนะคะ หลอดพันกว่าบาทค่ะ
อืม
อืม
พันกว่าบาทหมดเลยค่ะนะคะ
จริง
ถ้าของที่ดีมีคุณภาพมีการทดลองมีใบรับรองมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ และนี่ทดสอบกันมา 5 ปีเต็มนะคะ บุ๋มก็ขอมาการันตีเอง
ค่ะ
เพราะตัวนี้บุ๋มทำร่วมกับ Dr.JiLL ค่ะ
โอ้โฮสุดยอด
อ๋อแล้วอย่างนี้แบบผิวสีสมมติอ่ะผิวเข้มอย่างพี่
ค่ะ
หรือว่าสีผีไอ้สีผิวสีผิว
ผี
<laughs> สี
สีผิวอย่างบูม
อย่างบูม
ค่ะ
อา
ต้องเปลี่ยนสลับหลอดไหมหรือว่าทุกสีผิวใช้ได้หมดเลย
อ๋อใช่เป็นแบบสีขาวจางๆ ใช้ได้ทุกคนเลยค่ะ
อาจริง
เอาอย่างนี้สำหรับแฟนรายการที่เพิ่งจะหมุนเข้ามาดูนะ
ค่ะ
ขอโปรอีกหนึ่งครั้งครับบุ๋ม
ยินดีจัดให้เลยค่ะ ปกตินะคะ หลอดหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ที่ 1,490 บาทนะคะ วันนี้จัดให้เต็มๆค่ะนะคะ พิเศษสำหรับคุยแซบโชว์นะคะ ทั้ง 3 หลอดนี้ให้จัดเต็มเลยในราคาเพียงแค่ 990 บาท จากราคา
โอ้โห
4,470 นะคะ
ค่ะ
990 เท่านั้น 3 หลอดเต็มๆแบบนี้นะคะ คุณก็ add ไลน์ไปได้เลยค่ะ @dr45 นะคะ @dr45 นะคะด็อกเตอร์เนี่ยนะคะ หรือที่ 02 114 6444 02 114 6444 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ บุ๋มปนัดดาการันตีร่วมกับ Dr.JiLL ค่ะ
นี่
โอ้โฮดี
ปกติในมือเนี่ย3หลอดเนี่ยคือ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทค่ะ
แต่วันนี้ผมจัดให้เลยคือ 3 หลอดนี้ตก
300
303 ก็เป็น 990
90
990บาท
บาทอ่ะ
เท่านั้น
อันนี้พี่บุ๋มทาเช้าได้ไหมเช้าเย็นได้หมดเลยไหมคะ
เพราะ
ทาเช้าเย็นค่ะ ทาเช้าเย็นค่ะ
อาเลิศ
แต่ถ้าเกิดเป็นตอนเช้านะคะ แนะนำนะคะครีมทาฝ้าเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดด้วย
ทาครีมกันแดดด้วย
แล้วค่อยแต่งหน้าค่ะ รับรองผลตรงนี้เลยนะคะ 14 วันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ
นี่พี่บุ๋มมาการันตีค่ะ
ย้ำเบอร์อีกทีนะครับ 021146444 หรือ Line @dr dr ย่อจากดรแหละ Line @dr45 หรือว่าสแกน
ค่ะ
QR code หน้าจอได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปหน้าจอไปเลยตอนนี้
ในมือบุ๋มตอนนี้3หลอดเนี่ยตอนนี้จาก
ใช่
4,000 กว่าบาท คุณจ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นี้ให้กับแค่ 200 สายแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ตอนนี้ให้รีบโทรหรือว่ารีบ add ไลน์โดยด่วนเลยนะคะ เพราะว่าจำนวนจำกัดจริง ๆ นะคะ บุ๋มอยากให้คุณได้ลองใช้อะแล้วใครเห็นผลยังไงนะคะ ช่วยถ่ายรูปวันแรก แล้วเปรียบเทียบกับวันที่ 14 วันผ่านไป 28 วันผ่านไป แล้วช่วยบอกบุ๋มด้วยให้เราชื่นใจนิดนึงค่ะว่าเราตั้งใจทำของดีๆมาให้คุณค่ะ
อ่ะอยากสวยอยากหล่อเหมือนบุ๋มปนัดดาลองใช้กันละกันนะครับเจ้าตัวนี้ในมือเขารีบโทรมาตอนนี้ 021146444 หรือ Line @dr45 คุณแม่กลับไปเลี้ยงลูกได้แล้วขอบคุณ
ขอบคุณพี่บุ๋มด้วยนะ
ขอบคุณค่
มาก
คะ ขอบคุณมาก
ะขอบคุณ
ๆเลยค่
พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาแซ่บ
ค่ะ
ะ
มาต่อกับคุยแซ่บโชว์ครับ
ดูคุยแซบโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ